สาวแอฟ ทักษอรทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์ผู้พันเบิร์ดกลางไอจีหลังเห็นโพสต์ล่าสุดนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่คุณแม่สายสตรองอย่างแอฟ ทักษอรเขาได้ออกมาประกาศหย่าขาดกับอดีตสามีอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์นั้นก็ดูเหมือนว่าเธอจะสวยวันสวยคืนเลยล่ะค่ะ อีกทั้งไม่ว่าเธอจะแต่งตัวหรือทำผมอย่างไรก็ดูเป๊ะปังทุกชุด เห็นแบบนี้แล้วคงต้องบอกเลยล่ะค่ะว่า ถึงแม้ว่าจะไม่มีโชคดีในเรื่องของความรัก แต่ในเรื่องการงานเธอก็ปังสุดๆไปเลยค่ะ และล่าสุดนี้ทำเอาชาวเน็ตนั้นถึงกับฮือฮามากๆค่ะ หลังสาวแอฟได้เข้าไปคอมเมนต์ที่รูปภาพของพันเอกวันชนะ สวัสดี หรือผู้พันเบิร์ดหลังได้ออกมาโพสต์รูปภาพสมัยหนุ่มๆ ซึ่งงานที่ทางด้านสาวแอฟเข้าไปคอมเมนต์ว่ายอมเลยค่ะแหมเรียกได้ว่าไปเว้นแบบนี้ชาวเน็ตก็ฮือฮาอย่างว่าจริงๆล่ะค่ะ แต่จะหล่อขนาดไหนจะถูกใจอย่างที่สาวแอฟก็ถูกใจหรือไม่ ลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ